เจอแล้วหนึ่งดอกค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ โอ้ย อุ้ยดอกก็เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวกิ้งกือเปรี้ยวจะทำไงดี สองตัว กลัวค่ะไม่ได้ ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ พามาเก็บเห็ดค่ะ มือแรกหรือซีซั่นแรกของปีนี้ค่ะ พี่น้องจะไปเก็บเห็ดมาลุ้นช่วยกันค่ะ สิได้บ่ได้มาลุ้นซอยกันเด้อค่ะ เห็ดขึ้นเทิงดงลังดงผู้เวียงเลยค่ะพี่น้อง อุบัติเหตุอุบิเหตุ หยิบส่ง <laughs> กางเกงแตกเป้า ต้องพักหยิบส่งก่อนค่ะพี่น้อง มาลุ้นซอยกันพี่น้อง เป็นกำลังใจให้มาริจันทร์ด้วยนะคะ อีสานบุกส่งแตกเป้าค่ะพี่น้อง <laughs> อีสานบุก
ไม่ได้
เอาถึงตรงนี้ก็ได้พี่
อืมอืมอืม
อันนี้ปล่อย
สอดสอด เอามีดหรือเอาอะไร
ส่งขาดพี่น้อง ส่งแตกดุก
ไปใส่ผ้าขาวม้าแล้วค่ะ
เบื้องหลังเบื้องหลังเหลือเครื่องครัว
พอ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 มันจะ
ส่งแตกดุกหยิบส่งกันพี่น้องหยิบส่ง ส่งแตกดุกส่งแตกดุก
ทะลุยัง
หนทางอีกยาวไกล ยังไม่ถึงกลางเห็ดครับพี่น้อง มีอุบัติเหตุกลางทาง เดินทางต่อค่ะพี่น้อง หนทางอีกยาวไกล ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆสูงชันมากค่ะหนทางเก็บเห็ดหนทางสายใหม่ของเรา
สุดท้ายเอาแต่ส่วนน้อง
เมื่อย เมื่อย เมื่อไรเมื่อไร สู้ๆ มา โอ๊ย ทีมงานเก็บเห็ด ซีซั่นแรก ฤดูกาล
คือเก่าคือเก่า
คือเก่า
เมียคือเก่า
มายำใดก็เมื่อยคือเก่า
ยางตายยางตาย
พูดมาแบบนี้ คนไทยอะ มาตรงนี้ มายำใดก็เมื่อยยำนั้นพี่น้องเอ้ย ใจรัก มีใจก็ตามมา ไม่มีใจมาไม่ได้ ช่องแคบมะละกา นี่คือ ทางขึ้นช่องแคบมะละกาของเรา ทางแค่นี้เลยค่ะพี่น้อง ขึ้นไปเลย เออ ต้องขึ้นทีละคน เพราะมันเป็นช่องแคบ ได้ ก็ไม่รอด พี่น้อง
ตัด
โอเคเจอแล้วพี่น้องเอ้ยดอกแรกแหกมัน ดอกแรกแหกมันค่ะ สวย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  <laughs> ดอกแรกแหกมัน มันมันเด้อจ้า เจอแล้วหนึ่งดอกค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ โอ้ย สาธุ หอม หอมมากหอมมากหอมมาก หอมมากค่ะ ใส่ตา
น้ำเจ๊ะเจ๊ะจ้ะ
นี่ก็บ่กล้าหยำแห้งอะเนาะ
กินข้าวกินข้าวพี่น้องกินข้าว พักกินข้าว
หา หาเบิ่งกับข้าวเทิงภูเด้อพี่น้อง
จะบอกซื้อได้แหละเนี่ย
หมกหยวกหมกหยวกของแซ่บหมกหน่อไม้ น้ำพริกนรก
ไปคิโกะ
ปลาคิโกะ
ฮะ
ปิ้งไก่ยังเงิน
ปิ้งไก่
น้ำพริกนรกน้ำพริกนรก นี่ดอกหนึ่งค่ะ น้อง นี่ดอกหนึ่ง อันนั้นดอกหนึ่ง เอ้ยเห็ดตะไคร้ เห็ดไข่เห็ดไข่ หอมหอม เห็ดไข่หอมขึ้นมาค่ะพี่น้อง หอมหอมเลยค่ะพี่น้อง ปาดตีนก่อนค่ะ ตีนเห็ด เออกิน เห็ดไข่หอมหอม หอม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  อุ้ยดอกก็เริ่มเลยค่ะ แต่กิ้งกือเกี้ยวอยู่ทำไงดี
เกียร์ออก
สองตัว
เกียร์ออกก็ที่มัน
ทั้งกลัวทั้งอยากได้
ญาติมาเลยค่ะญาติมาเลยค่ะ
ขอหน่อยนะ
ว่าที่มันจะกินเบิร์ดอะไร
ขอหน่อยนะ
ขอหน่อยนะจ๊ะเอ้ยอุ้ยมี มีเห็ดลูกด้วยเอ้ยม้วนเบิดห้ามึงเอ้ย
เอาค่ะเกียร์ค่ะเกียร์เนี่ย
เอ้ย
แต่งเมื่อพ่อขยัน
โอ้ยขาโอ้ หืมแทนที่จะได้สวยๆอ่ะพี่น้อง
โอ้
ขาหลุด <laughs> ทางกลัวจิ้งป้าสามสี่ตัวจิ้งเกลือ
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่อือ เฝ้าอยู่นะ ขอ นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องเริ่มเลย เก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อน อือหือ
ถ่ายคลิปไหมอ่ะ อันนู้นจะมาถ่ายคลิปกับพี่ไหมล่ะ
ใส่กระตา
อันเก่าลูกก็ยังไม่ลงเลยยังไม่
นี่ค่ะ ถ่ายถ่าย โอ้โห
น้าแปรเก็บถ่ายเลยค่ะ
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนั่นดอกหนึ่ง เก็บแล้วนะ โอ้โห ตัด ตัดตีนโชว์ตัดขาโชว์ นี่ดอกหนึ่งค่ะ ยอดเห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่ หักซ้ำ ตัดขาก่อน หักเลย
ถ่ายหน้าด้วย
จ้ะล่ะตาสู
ยังอ่ะ
เออเห็ดไข่ค่ะเห็ดไข่สวยๆ
เด้อมาเด้อยาน้ำข้นกันมาเด้อ
โอ้ พี่น้อง เห็ดไข่สวยๆนี่ก็ใช่อือเขียวหัวเป็ด สวยค่ะโอ้เห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ เฮ้ยมางามแต่ เขียวหัวเป็ด เขียวหัวเป็ดเขียวหัวเป็ดเขียวหัวเป็ด อืม ขณะนี้เรากำลังเดินทาง อยู่ในป่า
นี่คือไปเก็บเห็ดของเรานะคะดูความลำบากของเรา
นี่คือทางเก็บเห็ด เส้นทางสายไหมค่ะ ต้นไม้ใหญ่มาก
โอ้มีตั้งสามอันเนี่ย มีตั้งสามอันนะ
ดูค่ะพี่น้องต้นไม้
อ๋อหูกวางอันทั้งเทิงกันไหม
โอ้โห อันนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้เขาเอ็นอย่างวะ
กล้องเขาลิง กระเจ้าสีดา
หูกวาง
ต้นหูกวาง
สวยมาก
กระเจ้าสีดา
ใช่กระเช้าสีดาแต่มันเป็นหูกวางกับหูช้างอะไรอย่างเงี้ย
สวยมากเลย
พระเจ้าสีดาพันหูกวาง
มาทางพี่ทางงาน
นี่คือดา
เจ้าสีดาพันหกกว่า
แต่ไม่ใช่ทั้งที่เขาเขากวาง
เนี่ยต้องต้องมาทางพี่อาเปีย
เรื่องสุด
บักเบอร์ร้อยนี้
อุ้ยอ้วนเลย
เอสู สวยมากค่ะ เป้าสุดยอดเลยค่ะธรรมชาติ นี่คือธรรมชาติล้วนๆ
ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ฝากมาพี่น้อง ฝนตกฝ่าห้องธรรมศาสตร์ฝากมา เอาอีหมูเนี่ยเดินทางให้มันเป็นโคตรโคตร
พี่น้อง อันนี้คือป่า
อะไรอย่างนี้
ป่าภูเวียงค่ะ หลังภูเวียง ป่าดงดิบ ทางไปเก็บเห็ด
ป้าจะหยุดหนึ่งวันถึงห้า
ถ้าไม่มีใจมาไม่ได้ มันสุดยอดจริงๆพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้ตามพี่น้องเชื่อไหม อยู่ในสมอง เธอโล่ง
มันสุดยอด พระเจ้าจอร์จ หนทางฮาลือโหด ฮาลือโหดจริงๆ เราเดินมาประมาณสองชั่วโมงแล้วเนาะ
สองชั่วโมงอะไรคะ สิบสองชั่วโมงแล้ว
วันนี้เดินค่ะ เดินเดินเดิน เดินแล้วก็เดิน มาเที่ยวป่าค่ะ
หกโมง
วันนี้วันหยุดมาเที่ยวป่า
เจ็ดโมง แปดโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงสิบสามโมง
อุดมการณ์เดียวกันพี่น้อง <laughs> เชื้อราขึ้นสมอง
แล้วรักกันสมองค่ะ
<laughs> เชื้อราเห็ดขึ้นสมอง <laughs> ก็สิได้มาว่ามันง่ายๆเลยค่ะพี่น้องเห็ดเนี่ย
อย่างเดียว
เชื้อราขึ้นสมองมีแต่ป่า ป่าแล้วก็ป่า ป่าป่าป่า บัวลอย ใจเอาบ่ค่อยมากันเด้อ ทางมันหกค่ะบ่ค่อยมีคนเที่ยวต้อง ทางทางไปเรื่อย ฟันไปตลอดทาง ต้นไม้รวมทับทาง เคลียร์ขวางทางก็ต้องทางไปค่ะค่อยเดินไป กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ก็ได้พอได้แกงสุผู้สุคน
เดี๋ยวตาหน่อยนึงเดี๋ยวตาหน่อย ซูมซูม
ผู้สู่ผู้คน
ไป
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ บ่มีแนวเว้า
ไม่ค่ะจบ
เมื่อยคิดบ่ออกพี่น้อง ก็สิสุดท้ายนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เมียมิจันเนี่ยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ เก็บเห็ดเก็บเห็ด เก็บเห็ดต่อไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เพิ่งครั้งแรกค่ะ ปีแรกครั้งแรก พอได้แกะพอได้หอมปากหอมคอค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
มันก็นั่งไม่ได้
เกี่ยงต้อง
ฮะ
พูดเป็นล้นแต่
สวย
เขาเข้าไปปะเนี่ย